ไม่
ไม่ตัด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่อะไรเลยเออแค่นั้นแหละ
พูดมาก เอาสามตัว
ไปนี่ไงห้องพักที่ญี่ปุ่นไป ก็เลยแบบเอ้ยเลขสวยดี
ก็ให้
กลับมา603ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยซื้อแต่603
ซื้อแต่ ลอตเตอรี่เลขนี้
อืม
ตัวนี้มี
ก็ใครจะไปคิดเนาะห้าอะไรนะ504
อ๋อก็มา 503
อืม 503
อ่ะ044โพสต์นานนะเนี่ย เออไม่น้อง04ออกไปแล้ว44เหรอ อันนี้คือแบงค์ไหน อ่ะห้าหก
แบงค์ แบงค์เฉลิมพระเกียรติ วระ
เกิดท่านเหรอ
อืม
มีก็ไปที่แบงค์อันนี้044แล้วเมื่อกี้ ออกมาจริงฮาเลย72อันละซื้อไม่ได้
ไม่ออก
อายุท่าน
ไม่ออก
เหรอ
ออก